สวัสดีครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมิน สถานศึกษาอาชีวศึกษา เพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2564 วันนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านได้ให้เกียรติมาตรวจประเมิน ผลการดำเนินการ เพื่อเข้ารับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ยินดีต้อนรับสู่รั้ววิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ พายัพหาปลาแห่งนี้อีกครั้งด้วยใจจริง ยินดีต้อนรับครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2543 ในพื้นที่ 34 ไร่ ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ 4 ถนนเชียงใหม่แม่โจ้ เลขที่ 262 หมู่ 6 ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โดยในวันเปิดเรียนได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมกล่าวว่า คำว่าให้ปลาฉันหนึ่งตัว ฉันมีปลากินแค่หนึ่งวัน สอนให้ฉันหาปลา ฉันมีปลากินตลอดไป โรงเรียนได้ตั้งใจติดอาวุธทางปัญญา สอนให้เขามุ่งมั่นเป็นเถ้าแก่ไม่ใช่แค่ลูกจ้าง ปรัชญาของวิทยาลัย บูรณาการทางการศึกษา วัฒนธรรมทางปัญญา การศึกษาเพื่อชีวิต วิทยาลัยมุ่งจัดการศึกษาตามแนวปรัชญาของวิทยาลัย ที่เน้นการศึกษาแบบองค์รวม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้จากห้องเรียนไปสู่ชีวิตจริง และสามารถเชื่อมโยงประสบการณ์จากชีวิตจริงเข้าสู่ห้องเรียน จนผู้เรียนสามารถสร้างหรือสรุปเป็นความรู้ของตนเองขึ้นใหม่ โดยอยู่บนพื้นฐานของการกระตุ้นให้ผู้เรียนใช้ความคิดเพื่อชีวิตที่งอกงาม สโลแกนของวิทยาลัย ให้ปลาฉันหนึ่งตัว ฉันมีปลากินแค่หนึ่งวัน สอนให้ฉันหาปลา ฉันมีปลากินตลอดไป วิทยาลัยมุ่งเน้นการจัดการศึกษาเพื่อให้นักศึกษาพึ่งพาตนเองได้ ไม่ได้รอขอปลาจากผู้อื่น เอกลักษณ์ของสถานศึกษา เป็นวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ ทักษะวิชาชีพ และศิลปะการใช้ชีวิต อัตลักษณ์ของนักศึกษา คิดเป็นเน้นปฏิบัติจัดการได้ คิดเป็นคือผู้มีปัญญา สามารถคิดพิจารณาเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างมีเหตุผล เน้นปฏิบัติ เน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทักษะวิชาชีพของตนเอง จัดการได้ มุ่งเน้นให้ผู้สำเร็จการศึกษา มีทักษะในการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ ทั้งในเรื่องงานและการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างถูกต้อง อัตลักษณ์สาขาวิชา อัตลักษณ์สาขาวิชาการบัญชี เชี่ยวชาญการบัญชี มีมาตรฐานการทำงาน ซื่อสัตย์บริการ ก้าวสู่มาตรฐานสากล อัตลักษณ์สาขาวิชาการตลาด เทคโนโลยีการตลาดล้ำเลิศ ก่อเกิดนวัตกรรม ผู้นำความคิดสร้างสรรค์ สู่การเป็นผู้ประกอบการ อัตลักษณ์สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก ทักษะการค้าปลีกเป็นเลิศ ก่อเกิดความคิดสร้างสรรค์ งานบริการมุ่งมั่น สู่การเป็นผู้ประกอบการยุค 4.0 อัตลักษณ์สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ นวัตกรรมทันสมัย ก้าวไกลด้วยเทคโนโลยี มีมิติทางสังคม อัตลักษณ์สาขาวิชาการท่องเที่ยว บุคลิกงามตา ภาษาดี มีความรอบรู้ สู้งานบริการ อัตลักษณ์สาขาวิชาการโรงแรม มืออาชีพด้านการบริการ นักสื่อสารที่ดี มีจริยธรรม เตรียมพร้อมการปรับตัว อัตลักษณ์สาขาวิชาช่างยนต์ ทำงานปลอดภัย มีใจบริการ ก้าวทันเทคโนโลยี อัตลักษณ์สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง บุคลิกดี มีทักษะเป็นเลิศ ก่อเกิดนวัตกรรม อัตลักษณ์สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ทำงานด้วยความปลอดภัย ใส่ใจทุกความปราณีต สร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยี คณะกรรมการอำนวยการของวิทยาลัย มิสเตอร์นวราช คณากราช ประธานบริหารวิทยาลัย ว่าที่ร้อยตรีอาทิตย์ นันทตันติ ผู้ทรงคุณวุฒิ นายวิทยาใจวิถี ผู้ทรงคุณวุฒิ นายธนพัฒน์มั่นคง ผู้อำนวยการ ผู้บริหารของวิทยาลัย ดร.ธนพัฒน์มั่นคง ผู้อำนวยการ นายเอกชัยใจเมคา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวเตือนใจอารีโรจนนุกุล ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวชิชาเชี่ยวชาญ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนางานกิจการนักเรียนนักศึกษา นางสาวสุจิตราบำรุงการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารหลักสูตร นายเกียรติศักดิ์อยู่ดี ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานและมาตรฐานการศึกษา และหัวหน้าสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง นายเชิดชูเกียรติผาคำ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ อาจารย์ประจำสาขา อาจารย์ประจำสาขาวิชาการบัญชี อาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาดและธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ อาจารย์ประจำสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ อาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและสาขาการโรงแรม อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาต่างประเทศ อาจารย์ประจำสาขาวิชาสามัญศึกษา อาจารย์ประจำสาขาวิชาช่างยนต์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง อาจารย์ประจำสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ บุคลากรของวิทยาลัย บุคลากรฝ่ายงานทะเบียนวิชาการ บุคลากรฝ่ายพัฒนางานกิจการนักเรียนนักศึกษา บุคลากรฝ่ายการเงินและงานบุคคล บุคลากรฝ่ายงานประชาสัมพันธ์ หลักสูตรที่เปิดสอนของวิทยาลัย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จำนวน 10 สาขาวิชา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน 9 สาขาวิชา จำนวนนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจทั้งสิ้น 1,787 คน แยกตามระดับดังนี้ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จำนวน 1,374 คน นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน 413 คน ผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจของวิทยาลัยที่ผ่านมา ได้รับรางวัลพระราชทาน ประเภทสถานศึกษาอาชีวศึกษารางวัลพระราชทาน ในปี 2548 ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลความเป็นเลิศด้านอาชีวศึกษา จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 3 ปีต่อเนื่อง ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด นวัตกรรมการสอนระดับประเทศ ในโครงการ ฟินดี We Can Do ซีซั่น 1 มอบโดยธนาคารแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดระดับโครงงานสร้างสรรค์ ในโครงการฟินดี We Can Do ซีซั่น 2 มอบโดยธนาคารแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่นระดับประเทศ ตามโครงการศูนย์ฝึกแข่งขัน สถานศึกษาร่วมใจมุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกัน มอบโดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาประเภทอาชีวศึกษาคุณธรรม กับโครงการโรงเรียนคุณธรรม โดยมูลนิธิยุวสถิรคุณ ได้รับอนุญาตดำเนินการสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจำนวน 11 สาขาอาชีพ ได้รับคัดเลือกให้เป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ 8 ถึงรุ่นที่ 10 ตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจเพื่อการศึกษาระดับก้าวหน้า ได้รับรางวัลการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาระดับ 5 ดาว ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือและเนตรนารี ประเภทลูกเสือวิสามัญตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดระเบียบแถวลูกเสือและเนตรนารี ประเภทลูกเสือวิสามัญระดับประเทศ ได้รับรางวัลการคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่น และนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศ มอบโดยกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรม To be Number One Idol อย่างต่อเนื่อง จากความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทในการจัดการศึกษาของคณะผู้บริหาร ครูบุคลากรทุกคน จนผลงานเป็นที่ยอมรับจากนักเรียนนักศึกษา ผู้ปกครองสังคม ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ จึงมีความพร้อมที่จะเข้ารับการประเมินสถานศึกษา อาชีวศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2564 โดยผลการดำเนินการของวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ สอดคล้องกับเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาอาชีวศึกษารางวัลพระราชทาน ดังนี้ ด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียนนักศึกษา สรุปผลการดำเนินงาน รายการประเมินที่ 1.1 นักเรียนนักศึกษามีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ รายการประเมินที่ 1.2 นักเรียนนักศึกษามีความรู้ความสามารถและทักษะพื้นฐานที่จำเป็น นักเรียนนักศึกษามีบุคลิกภาพดี มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ สรุปผลการดำเนินงาน รายการประเมินที่ 2.1 การพัฒนาหลักสูตร รายการประเมินที่ 2.2 การพัฒนาการเรียนการสอน รายการประเมินที่ 2.3 การพัฒนาระบบวัดและประเมินผลการเรียน รายการประเมินที่ 2.4 การพัฒนางานกิจการนักเรียนนักศึกษา รายการประเมินที่ 2.5 การพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ รายการประเมินที่ 2.6 การค้นคว้าวิจัย การถ่ายทอดเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารจัดการ สรุปผลการดำเนินงาน รายการประเมินที่ 3.1 การพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ รายการประเมินที่ 3.2 การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา รายการประเมินที่ 3.3 การบริหารงบประมาณและการบริการ รายการประเมินที่ 3.4 การบริหารงานอาคารสถานที่ รายการประเมินที่ 3.5 การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ด้านที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน สรุปผลการดำเนินงาน รายการประเมินที่ 4.1 การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา รายการประเมินที่ 4.2 ความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร สรุปผลการดำเนินงาน รายการประเมินที่ 5.1 คุณลักษณะของผู้บริหาร รายการประเมินที่ 5.2 คุณลักษณะของครู รายการประเมินที่ 5.3 คุณลักษณะของบุคลากรสนับสนุน รายการประเมินที่ 5.4 การบริหารงานและพัฒนาบุคลากร ด้านที่ 6 ความดีเด่นของสถานศึกษา สรุปผลการดำเนินงาน รายการประเมินที่ 6.1 ผลงานทางวิชาการ หรือผลงานวิจัยครูและนักเรียนนักศึกษา รายการประเมินที่ 6.2 อัตราการมีงานทำและความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ
ขอขอบคุณ คณะกรรมการผู้ตรวจประเมินผลงาน ประเมินสถานศึกษา อาชีวศึกษาเพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ ขอขอบคุณครับ